เจอแมงแคงตาย มันคงตายตามอายุขัยมันแหละ มันมีอายุแค่ประมาณปีหนึ่งหรือปีกว่าๆเหมือนกับด้วงกว่าง อายุขัยมันแค่นั้นมันผสมพันธุ์เสร็จแล้วมันวางไข่มันแล้วมันก็ตาย ประเภทแมลงนี้จะเป็นพวก จักจั่นอายุยืนที่สุด อันดับหนึ่งเลยตัวเล็กๆเสียงดังๆมันมีอายุขัย15 ปีนู่นนะตัวจักจั่น แมงจักจั่น แต่พวกแมงคามด้วงกว่างพวกแมงแคงเนี่ย มีอายุแค่ ปีหนึ่งหรือปีกว่าๆ